ไม่ต้องว่ากุ้งอ่ะ กุ้งมังกรยังไม่เหลือ โอ้โห
นี่ ตายแล้วมันลงแล้วอุ้ย
โอ้ นี่ครับ 4 กิโลพี่น้อง โอ
น้ำลายตามเลย้ น้ำลายตามเลย
โคตรพ่อโคตรแม่อร่อยเลย มาแล้วสวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ EP ต่อเนื่องจากช่องลุงเด่นแฟมิลี่นะครับ วันนี้เรามากันที่อำเภอเทิงพี่น้อง หาพาย่านะเอาดีวัวมาส่งเอาพี่ลามาส่งพาย่าพายายทันพาน้องจิ๋วแล้วก็ น้องฝ้ายนะพาครอบครัวมา แต่ไม่ได้ไปร้านอาหารข้างๆตรงนี้ร้านอาหารเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเราอยากจะมาแคมปิ้งกินกันวันนี้เอารถ camper van มาอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้ติดใจมันก่อนกินกุ้งเยอะๆอร่อยตามมาดูหน่อย ย่างอยู่ในรถนะ เขาดูทีวีกันอยู่ในรถ camper van ครับ มาดูเมนูเรา สวัสดีจ้าสาวๆสวัสดีจ้าน้องจิ๋ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยายทัน
จ้า สวัสดีจ้า
วันนี้ครัวยายทันสัญจรครับ จะมากินข้าวอยู่
มาป่นกุ้งสู่กิน
วันนี้จะมา เดี๋ยวจะไปซื้อกุ้งสัก 3-4 โลนะ มากันกี่คน 4 คนเอาไปเลย4 กิโล เดี๋ยวเราจะ ทำกุ้งเผาทำน้ำจิ้ม อะไรอ่ะ
ตำกุ้งบ่
แล้ว ยายจะเอากุ้งมา
ป่นกุ้ง
ตำกุ้ง
ตำกุ้งป่น
ตำกุ้งแม่น้ำ
ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปซื้อกุ้งเนี่ย เราต้องจุดเตาให้เรียบร้อย คือทำทุกอย่างให้พร้อม แล้วเอากุ้งมาแบบเป็นๆมาถึงจะกิน ไม่แบบว่าซื้อมาแล้วเดี๋ยวมันน็อกก่อนนะ ก็ จะทำกินกันเลย นี่ก็เตรียมผักเตรียมหญ้ามาครับ ผักชีต้นหอม ฟักไผ่หอมดวนมะนาวมาจากสวนขนมจีน อีก มีผัก มีมะละกอนี่ พาย่ามาด้วย มาดูหน่อย มาดูย่าเอ้ยหน่อยวันนี้นี่เอาเตามาเองเลยนะครับ ย่าสวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ย่าเอ้ยเพิ่งได้ออกบ้านครั้งแรกในรอบเป็นเดือน
วันนี้จะมากินกุ้งสด
วันนี้จะพามากินกุ้ง เคยพาย่ามากินตั้งแต่โอ้นานแน่เนาะ
10 กว่าปีแล้ว
เป็น 10 ปีแล้ว แต่ซื้อไปให้กินที่บ้านอยู่
เนี่ย
สมัยมากับอุ้ยมูล
อุ้ยหมุน
สมัยมากับยาย
ไอ้มอนยังน้อยอยู่
สมัยมอสจะเป็นเด็กอยู่ เคยพามานั่งกินร้านไหนน่าจะเป็นบ่อกุ้งลุงสุบรรณ ขับรถไปหน่อยก็เป็นบ่อกุ้งลุงสุบรรณครับ ที่นี่มีบ่อกุ้งหนูแดง ครัวทุ่งกุ้งทองนะครับใครอยากกินกุ้งเนี่ยก็เรียนเชิญได้เลยที่อำเภอเทิงนะครับ สดๆ แต่ของเรานี่วันนี้จะ มีเชฟมาก็นะ ทำกินกันเองเลยดีกว่า นี่มาดูอ่ะเดี๋ยวจุดเตา เดี๋ยวช่วยยายทันเตรียมของให้เรียบร้อยก่อนเราถึงจะไปเอากุ้งนะครับ เพราะว่าอยากจะให้มันแบบสดๆอ่ะนะวันนี้เจ๊จิ๋วมาตำน้ำจิ้มโชว์เองครับนะร้านเจ๊จิ๋ว อ่ะเอาเลยนะ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มก่อนเอารากผักชีไหม
ไม่ได้โชว์ฝีมือนานแล้วนะ
ไม่ได้โชว์ฝีมือนานแล้วโอ้โหกว่าจะเบิกตัวมาได้ครับ
ไปเพาะกายมาอยู่
กว่า ไปทำอะไรมานะ
ไปเพาะกาย
ไปเพาะกายมา มี FC ถามหาน้องจิ๋วเยอะนะจิ๋วไปไหนแล้วจิ๋วไปไหนแล้วนางเอกลุงเด่น
นี่แหละ
มาละพี่น้องมาละ มาในรูปโฉมใหม่ <laughs> ใช้อะไรก็เก่าผู้จัดการส่วนตัว
สวัสดีค่ะ
ครับ พามากินของแซ่บๆนะ นึกว่าจะพาเข้าร้านอาหารนี่เลย <laughs> มาเมื่อไหร่ไม่ค่อยได้
พาเนี่ยใดก็พามาห่างเนี่ย
มานี่แหละครับบรรยากาศเนี่ย
บ่ห่างกับบ่มีมือ
กินบรรยากาศริมบ่อกุ้งนะ ที่ไหนมันจะสุขใจอย่างเงี้ยดูดิ
บรรยากาศทุ่งนาทุ่งนานี่ล่ะ
ครับ
ร่มดีได้แหละเนาะ
นี่มีมะระสดมีถั่วพลูมีแตงกวาครับ
เมื่อกี้ถามแม่ค้าเราจะเอาลูกเขียวๆมาแม่ค้าบอกว่าไปกินกับอะไร เขาบอกว่าถ้าขาวๆมากินกับกุ้ง
ถ้ามันไม่เขียวจัดเนี่ยมันจะไม่ขมเขาบอกกินกับกุ้งแช่น้ำปลานะครับ วันนี้ก็ ครัวโรงเรียนสัญจรนะครับพี่น้องเนี่ยทำน้ำจิ้มกันตรงนี้เลย
ลูกเนาะ
จุดเตากันตรงนี้เลย เดี๋ยว
ย่ำใดก็บ่ได้ผ้าเขาลานจ้าเพื่อ
สี่คนหรือห้าคนเนี่ย
ห้า
ห้าคนเหรอ
ชอบบรรยากาศแบบนี้ไหม
หกคนไปละอ่ะ
เราไปนั่งในร้านนี่มัน
เจียวเจียวเยอะเยอะยืด
ว่าเต็มที่
ถ้าไปสั่งถ้าเป็นในร้านก็กุ้ง โล2 โลเองเนาะ อันนี้เรามานี่เราจะสัก
จะได้
4 กิโลพอกินไหม
ที่อยู่แต่ว่ามัน
เอาเลยจัดเลยค่ะ4
บ่ถนัดนะ
ครับนี่
โล5โลจัดเลย
4 โล 5 โลโอ้โหน้องไฟเขียวนะครับ วันนี้ไปขายของได้เยอะดิเงินไหนเงินโชว์หน่อยดิ
เกี่ยวเขาในเฟรมแล้ว
เอาไปขายดีวัวเมื่อกี้ได้ขายดีวัวพริกลาบได้เงินเกือบหมื่นนั่นน่ะ
ล้างจากหน่อยนะ
ครับผักชีหน่อย พริกสด
พริกสด
สื่อไทยน้อง
เยอะไป
กระเทียมเยอะ
จิ๋ว
กระเทียมเยอะๆ
ๆน้ำจิ้มเราตำเอง
ของเราจะใส่พวกเครื่องปรุงไปเลยแล้วตำครั้งเดียว
สูตรเจ๊
ลายไปบอก
อ๋อแล้วใส่หลายๆรส
เอาจุ๊บจุ๊บจุ๊บพอเห็น
มะนาวก็จะทานบอกใส่ได้เยอะเลยจากสวนเราเอง อ๋อเราไม่ได้ปรุงทีหลังเนาะ
อืมจุ๊บสิปรุงไปเลย
อ๋อสูตรน้องจิ๋วนี่เขาก็จะ ใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็ ปรุงทีเดียว
แล้วก็ใส่ค่อยใส่มะนาวทีหลังอย่างเดียว
ใส่เกลือ
เจียวใส่เกลือเนาะ
เกลือเป็นหลัก เกลือก็มีผสมน้ำปลาหน่อยเนาะ
ใช่
หรือว่ามีไม่มีใส่น้ำปลา
นกไฟ
ใส่น้ำปลาแค่นิดนิดหน่อยแค่ให้มันตัดรส
อ๋อ ครับนี่ใส่กระเทียมเยอะๆครับ
นกฟองท้ายก็คือ
เอาพี่น้อง
เราจะโขลกทุกอย่าง
นี่ครับ คือพริก รากผักชีกระเทียมโขลกรวมด้วยกันมาเลยน้ำตาล ผงนัวเกลือครับเกลือเป็นหลักน้ำปลาน้อยๆโอ้น่ากินมากแล้วนะเห็นไหม
เอาอีกไหมกระเทียมบอกนะ
พอละ
พอละ
นี่นะ
เดี๋ยวจะบีบบักนาวใส่ จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย
นั่นแล้ว
ทำได้ไหล
ละ
ปรุงเรียบร้อยนะครับหวานจากน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ น้ำมะนาวใจทัน
ตัดน้ำปลาลงนิดหน่อย
ตามน้ำปลา หน่อยหนึ่ง
เอาอัน
เดี๋ยวให้มันเป็นกลิ่น
ไม่ใส่น้ำปลาเยอะเนาะ
ปลาร้ามาให้แม่บ่ล่ะ
ไม่ใส่น้ำปลาเยอะเพราะว่าเราใส่เกลือไปแล้ว
โอ้
เพราะ
กระปุกสีมันเป็น
เวลาจูทำซีฟู้ดส่วนมากจูจะเน้นเกลือเป็นหลัก
โหน่ากินอ่ะ
อืม
หอมมะนาว
หอม
หอมมะนาวมาก โอ้
อยากกินกุ้งแล้ว
ฮะจะไปเอาได้ไหม
ไป
ไปได้ไหม
พร้อมแล้วนะ
อืม ได้แล้วลุงเด่น
ได้ละ ไหน
ตักโชว์หน่อยสิจิ๋ว
ตักช้อนตักให้ช้อนดูหน่อยไม่ต้องแบบละเอียดเยอะเนาะ
อันนี้แหละค่ะ
กินกับกุ้งแช่น้ำปลาอย่างนี้เลยเนาะ
อย่างนี้
โอ้มีอะไรเย็นๆไหมล่ะ
นะ
เมื่อกี้มันหนาวไม่ได้เอามานะเมื่อกี้
ไป
น่าจะมีอะไรเย็นๆหน่อยโอ้น้ำจิ้ม
ไปหาซื้อน้ำแข็ง
ไป เอากุ้งพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวตัดใบตองรอเลยนะใครจะไปด้วยไหมไปด้วยกันไหมเดี๋ยวไปดูปลากุ้งไหม
ได้ได้ได้
ไปน้ำจิ้มเสร็จไปน้ำจิ้มเรียบร้อยไฟเรียบร้อย ไปซื้อกุ้งกันดีกว่าแต่รถเดือดจะออกได้หรือเปล่า
ติดเลย
ตูติดเลยใช่ไหม ไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่ไปซื้อกุ้งกันครับ
ถึงแล้วเหรอลุงเดชร้านนี้เหรอ
ลองเปลี่ยนร้านดู ป้าแอลลุงใหญ่กุ้งสดร้านป้าแอล
ลองดูลองดูลองดู
ป้าแอล
ร้านป้าแอล โอ้รับโอนด้วยก็ได้นะครับกิโล350ป้าแอลลองตักโชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวไปให้ป้าแอลตักโชว์ให้ดูครับ นี่ เปิดทุกวันไหมป้าแอล
แล้วทุกวันก็
โอ
โอ้นี่ดู
้นี่ ตัวนี้ลูก
เอาจิ๋วมาโชว์เดี๋ยว นะป้าแอลนะเขาจับเลยนะนี่โอ้ไซส์อย่างนี้
ใหญ่อยู่นะ
เป็นสดๆไข่เต็มท้องเลยเอา4 กิโลเลยป้าแอล
เอาตัวเอาถุงเดียวก็เอาใช้สองถุง
แยกก็ได้
เอายังไงก็ได้เอาแบบให้มันไปถึงจุดหมายได้
ไปน้ำแข็งไปครับ
บะไซครับ เอานะครับ นี่
ไม่ถึงจิ๋วอยากได้ตัวใหญ่
ตัวที่ปล่อยไปเมื่อกี้
มาแล้วครับพี่น้องวันนี้เราจัดกัน4 กิโลครับ กินกันแบบอิ่มๆแบบจุใจนะครับตัวไม่ได้ตัวเล็กนะครับตัวไซส์พอดีพอดีครับไปเดี๋ยวตามเรียนไปนะครับ
ที่ไร
อ๋อแถมให้ละอ่ะ
โอ้ใจดีมากเลยค่ะ
โอ้ ครับไปหิวข้าวมากเดี๋ยวจะไปแล้วนะใครผ่านไปผ่านมาแวะมาอุดหนุนได้นะครับร้านป้าแอลนี่ แน่ แถมเยอะอยู่ในร้านนี้ <laughs> ป้าแอลลุงใหญ่กุ้งสดนะครับแถมเยอะอยู่แถมเยอะอยู่นะเข้ามาในซอยนี้ตรงมามันมีหลายร้านครับเลือกเอาได้เลยอันนี้ร้านป้าแอล นะเอาจิ๋วโชว์หน่อยจิ๋วดู
อุ้ย 4โลไม่ใช่น้อยนะ1,400เนี่ย
กินกันหมดไหมเนี่ย ไปหิวข้าว หิวมากขอบคุณครับป้าขอบคุณครับ ไปหิวมาก
หิวหิว
ยายทันก็เตรียมของไว้รอแล้วครับวันนี้เรา
เดี๋ยวฉันก็หิวหิวทุกคน
ทุกคนหิวหมดละบ่าย 2กว่าแล้ว บ่าย 2:46แล้วไปจะเดินทางกันครับ มาแล้วครับมาแล้ว4 กิโลเทเลยสดๆเป็นๆลุงเด่นจะเป็นคนเปิดคนแรกครับเพราะว่า ผมหิว
เอาซ้ำได้ละใส่เอาซ้ำนั้นละเจ๊
นี่ เทนั่นแหละเทนั่นเลยเทเลยจิ๋ว
เต้นกระดุ้งกระดิ่ง
เทนี่แหละ อ่ะ
อันนี้2 โลกันนะ
ไม่ต้องสองเทสีเลย
โอ้ยซื้อได้เหรอ
เทสีเลยไม่ต้องเหลือหิวมาก ไม่ต้องว่ากุ้งอ่ะกุ้งมังกรยังไม่เหลือโอ้
นี่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
ตายแล้วมันลงน้ำจิ้มก่อนแล้ว
บอกแล้วว่ามันจะเต้น
หนีบด้วย
สดไหมล่ะ
คือว่าทาย
สดไหมล่ะ
โอ้
สดไหมล่ะพี่น้องเอ้ยสดไหมล่ะ
โอ้ยโสด
สดกว่านี้ก็ไม่รู้จะสดยังไงแล้วนะ
นะ
โคตรโสด
กุ้งเต้นของจริงเนี่ย
เอาสองก่อนก็ได้จิ๋วมันไม่มีที่อยู่อ่ะ
เออใช่มันไม่มีที่อยู่ไง
เนี่ย มันจะกระโดด
บ่เอากะละมังมา
นี่ไงกระมังก็มีอยู่อ่ะ
กะละมังสีชมพูแล้วไงเอาเต้นให้มันปล่อยมันเต้นอีก
เออเอา
เอาเทเลยจิ๋ว4
เอาตาย
กิโลครับ กินให้หายอยากเลย
เอาเต้นเต้นเลย
โอ้
<laughs> เต้นโชว์หน่อย
กินให้สมกับมาไก่เลยเด้อ
มาไกล นี่
เนี่ยก้อยกุ้งเต้น
อยากกิน2 โลนะ
ย่ากิน2 โล
อยากกิน 2 โล
ยายเก็บ2 โล
นี่
จิ๋วได้ไปเอาหมอ
สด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 เป็นเป็น
มาเรือจิ๋วตัวกา
มาบอก
ถ่ายรูปให้หน่อยดู นี่ครับ4 กิโลพี่น้อง อลังการงานสร้าง มาจิ๋วเอามาจิ้มดูหน่อย
มา FC ทุกคนมากินกุ้งเต้น
เอาอย่างนี้เลยใช่ไหมลุงเด่น
อย่างนี้เลย
มา
นี่
โอ้ย
ถูกใจ
ไปสายนี่ขออนุญาตนะอย่าไปถ่ายใกล้ลำเกินไปก่อน ขออนุญาตเน้นความสดอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวเราน้ำจิ้มเราเนี่ยเนาะ
น้ำจิ้มเราเลยแหละ
วันนี้เขา tag team กันใส่เสื้อขาวนี่
ต้องเรียนให้จูซ่าอันนั้น
นะเอา
<laughs>
เอาจัดไป
อ่ะ ลุงเจจะกินอะไรเบิ้ง
อุ้ย หัว
โอ้ยนิ่ม
แต่เราต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนนะมันจะมีถุงขี้มัน
อ่า
อยู่ตรงนี้ นี่
ระวังมันหนีบมือเด้อมันเจ็บเด้
เดี๋ยวนั่นใส่ขยะเงี้ยอะไรนี่นั่นจะพอ
ขอคัสมาใส่เลยด้วยค่ะ
ใส่นี่ขยะ
หวานมากหัวมันก็หวานหมดแหละจิ๋วกินได้หมดอ่ะ เดี๋ยวเราจะย่างนะครับเดี๋ยวยายจะก้อยอีกอันนี้คือออเดิร์ฟ
ค่ะ
ลุงดิน
ขอข้าวเหนียวหน่อยยายข้าวเหนียวหนึ่งปั้น
หิวข้าวยัง
ย่าพับแขนเสื้อให้หน่อยดึงแขนเสื้อให้หน่อย
อ่ะถึงแขนเสื้อให้หน่อย
ดึงขึ้นบนเลยดึงขึ้นดึงขึ้นนี่ เอามันพ้นคอกอะ
ต้นใหญ่ไหมลุงเด่น
มาไม่เอาใหญ่มากยาย
มาน้องฝ้ายที่มันด้วยเนี่ย
ใหญ่ไป
อ่ะเจ๊จิ๋วจะ จัดให้ดูละ
ขอชิมเป็น
ลุงเดนบัดนี้
ทำได้ลง
อืดน้ำลายตามเลย อืดน้ำลายตามเลย
อือ
บ่หูจังสิว่าจังไดเดี๋ยวจะเฮือ มันสดเนาะ
โคตรพ่อโคตรแม่อร่อยเลย
เดี๋ยวจะเฮือ
กินตัวน้อยนะ ยายก็เอาสดเอายายเอายายเอ้ย
สุกมัน
สดๆจักโตน้อยๆนะ เที่ยว
เลือกมาถูกเลย
เป็นไดแซ่บคักบ่
น้ำจิ้มสุดยอดน้ำจิ้มสุดยอดเลย
เป็น
หวานมาก
เนาะ
เอาเลยเต็มที่
ยายลองเบิ่งดูดิ
เอาย่ายลองมือนะย่ายเอาย่ายสิลอง
เอา ยายว่าใจว่าถือยากนี่ไป
อันของพอเขา จะให้ยายได้นี่เด้อเดี๋ยวได้พายายมาดูดูเด้
อย่าให้ได้ติดใจ
สุดยอด เดี๋ยวปิ้งเลยเนาะอันไหนก็ได้ย่างเลย
โอ้ยมัน
เดี๋ยวปิ้งให้หยาดเลย
มัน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 
ดูหัวมันดิดูหัวกุ้งนะครับ
อืม
เนี่ย มันกุ้งช้าๆหน่อยตอนซูมเข้ามาเนี่ยมันจะเห็นมันกุ้งแบบ
อืมดูสิ
เยิ้มๆที่หัวเลย ถ้าเอาไปย่างนะครับ มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กุ้งแก้วอ่ะกุ้งหัวมันอ่ะกุ้งหัวแก้วอ่ะ ขออภัยนะสำหรับคนที่เขาไม่กินดิบเนาะครับมันก็เป็น อาหารที่เรา ให้โชว์ยายกินหน่อย ยายโชว์สักคำหนึ่งนะ
ยาย
เราต้องใส่กระเทียม
ยายอดบ่ได้เห็น
ถ่ายใกล้ๆแบบนี้กันนี่ ต้องให้ยายได้บรรยากาศของการกินกุ้งแช่ครับนี่ ป้าโถ
ย่าแม่ย่า ย่าบอกเอาสักตัว
ควบควบควบ
นี่ครับ จิ้มเข้าไปเลย
ขอมันขอมันขอมันนี่
สุดยอด
ผมเอากินมันเม็ดกุ้งสดๆเลยเหรอ โง่ กินมันกุ้งสดนะครับ
ไม่คาวนะ
ไม่ขาวนะ
ขอหน่อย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  นี่
ยายตำบักหุ่งได้ได้ยาย
เอา
เดี๋ยวจะเอาแล้วอึบอึบ
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
แกงตรงนี้ใส่เลย ยายไม่เหลือนะ
อือ
โอ้ย โอ้ยไก่ใส่ทั้งนั้น
อร่อยมาก
แซ่บโอ้ยายติดใจละลุงเด่นนี่
มันเนาะ
ต้องได้มาบ่อยๆเลย
แล้วยายท่านติดใจละ
ถ้าจะคาวก็คาวเดียวหมดนี่แหละเนี่ย
ข้าวไหม ข้าวอยู่ข้าวเดียวเบิด ข้าวเดียวเบิด
เอาย่างย่างย่าง
ย่างเอา สำหรับคนที่ไม่กินดิบ ย่างแล้วก็ไข่
ที่กระเทียมมันเราอยู่
สาม
คือทำน้ำจิ้มเสร็จจุดเตาเสร็จเราถึงไปซื้อกุ้ง เราจะได้กินแบบ กุ้งเต้น ย่างต่อ
ตำอะไร
บรรยากาศก็ได้เลยเนาะลมเย็น
ได้
มานั่งกินอย่างเงี้ยโอ้
ยอด
ไม่ร้อนบรรยากาศดี
สุดยอดอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงล้างไม้ล้างมือก่อน สองคำครับพี่น้องโอ้โหแซ่บมากครับถูกใจมากเลย สดกว่านี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วพี่น้องนี่ยายจะตำส้มตำด้วย กุ้งตำกุ้งใช้ได้กินมาเนาะ กินหรือกินสดๆไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ไม่รีบ นะกุ้งเผาก็มีครับ
ยายสิจับหลวงพ่อบา
อยู่ก็อยู่เหรอลุงเด่นเลย
เอา จิ๋วยกถาดมาโชว์ให้ FC ดูหน่อย พี่น้องใครจะมากิน คือเป็นๆนะครับเนี่ยมันหวานมากเนี่ยมันดิ้นแบบนี้แล้วมันก็หวาน
ตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่นะครับ ก็ไซส์พอดีอะ ตัวละคำคำละตัว นะ น้องไฟกำลัง กุ้งเผาเอามาเอากุ้งเผามาให้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวให้ย่าเอ้ยชิมเอา
ไฟไม่เผา
ตัวใหญ่เมื่อกี้ตัวใหญ่เนี่ย ไข่ไหมตรงนี้ไม่ไข่นะ อย่า ห้อนห้อนห้อนเลย แกกินเลยน้ำจิ้มน้องจิ๋วเนี่ยสุดยอด ห้อนห้อนพี่น้องดู
โอ้ยห่อน
ดูหัวมันนะหัวมันมันนะ
อยากอ่ะ
จิ้มจะกินเลย เดี๋ยวจะแกะให้ก็ได้ให้ย่ากิน
ห่อนข้อนะแม่
ร้อนร้อนกินแบบร้อนๆครับย่างกินกันอย่างนี้แหละ นะมีส้มตำมี คือบ่าย 2กว่าครับแค่กินข้าวกับน้ำปลานี่ก็ แซ่บแล้วตอนเนี้ย
อันนี้เป็นกุ้งที่วันนี้
<laughs> ไม่ต้อง กินข้าวกับส้มตำเฉยๆนี่ก็อร่อยแล้วนี่ตำหลวงพระบางยายทันครับพี่น้อง ใส่ต้นหอมใส่กระเทียมลงไปอ้าวย่า ชิมให้ FC ดูหน่อย โอ้น้ำจิ้มน้องจิ๋ว
จิ้มสุดยอดเลย
เอาเข้าด้วยเนอะ
สงสัยจะน้อยไปมั้งลุงเด่น
หรือตำอีก
แซ่บแซ่บ
หวานเนาะ
หวาน
หวานขนาดเนาะ นี่นะครับก็ บรรยากาศครัวโรงเรียนสัญจรครับกินกันอย่างนี้เลย <laughs> ก็มันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะเวลาพา
ย่างพอดีเลยย่างไม่สุกมาก
ไหนจะจิ้วดู
ย่างได้เนื้อพอดีเดียวเลย
ไข่ไข่ ไข่ไข่อย่างเงี้ยเนี่ย กัดกินได้เลยแหละ โอ้หัวมันก็มันๆนะกินได้หมดนะครับ
โอ้ย
ส้มตำ
มันออกมันเลย
ย่างส้มตำกุ้ง เดี๋ยวตำถั่วอีก ตำแตงอีกตำอะไรไม่รู้หิวข้าวกินหมดอ่ะตอนนี้ <laughs> น้ำพริกอีกอันนี้น้ำพริก ปลาสลางแห้งโรงเรียน
แซ่บแซ่บ
ยายเคยกินไหมนี่น้ำพริกนี้
ใส่บะกอก ทำไมมันแซ่บ
ใช้ปลาสลางแห้งครับตำกระเทียมตำหอมแดงเยอะๆแล้วก็นี่ จำแล้วก็กินกับผักผักเราอยู่นู้น นี่กับเมาะทุเรียนตำเองนะครับตำให้แม่กินเมื่อเช้า
เดี๋ยว นี่แหละแกะออก
น้ำพริกตาแดง
ผักลวก ผักลวกก็มี
ปลาสลางแห้งแล้วใส่มะกอก ใส่มะกอกเสร็จแล้วก็บีบมะนาวใส่หน่อยหนึ่งเอาเปรี้ยวๆนี่เรากินกับนี้
นี่ผักลวก
นี่ให้ทำให้ยากินเมื่อเช้านี่ มะเขือกับหวานหวาน
เป็นแต่แดก ของ
หวานมะเขือหวาน อ้าวกินข้าวกินปลากันครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ตำหลวงพระบางนะครับ นี่ เดี๋ยวมีโอกาสสักครั้งหนึ่งจะพาจะทันไปกินสูตรเอ้ยเดือน ที่หลวงพระบาง ย่าก็กินกุ้งไป
อยากให้เบิ่ง
เอาเข้าด้วยก่อน ดูย่าดูหัวมันดิเวลากินกุ้งต้องดูหัวมันอย่างนี้ครับนี่ดูนี่ตรงนี้มันจะแดงๆไงนะ ตรงนั้นจะอร่อย
เบิ่งหัวตัวนี้ลุงเด่น
ฮะ
เบิ่งหัวตัวนี้เบย
จิ๋วไม่เผากุ้งกินเลยครับ
โอ้
ฮะ
ไปแล้วนะ
พี่น้องเอ้ย สุดยอดของการมากินข้าวครับ กินข้าวกินปลา อุ้ยใหญ่ทันก็จัดอย่างนี้นะพี่น้อง อย่าทันติดใจละ
แม่ท่านพิจารณาสงสัยลุงเด่นอยู่บ่ได้นั่นแหละ
มาทุกอาทิตย์เลยเนาะ อย่าทันว่ากินโอ้ยอย่าไปเอาน้ำทิ้งนะ
ฮะ
นี่ดูยายโชว์หัวมันหน่อย
มันขนาด
ยายนิ่งยายนิ่งๆกะ <laughs> กล้องตามมายายไม่ทัน นี่ถ้าย่างมามันจะสุกแล้วมันเหลืองสีทองเลยแหละ
อ่ะน้องจิ๋วกิน
แม่มา ฮะ
กินมันกุ้ง
ให้จิ๋วกินหัวก่อนเหรอ
โอ้
ใส่เลย
มันกุ้งดิบมันกินแล้วมันไม่เป็นไรเหรอโอ้ดูดิครับ
แม่มา
เจียวโชว์หน่อย นี่กล้องให้เราโฟกัสแป๊บนึงเนี่ยอ่ะแล้ว
มันไม่คาวนะลุงเด่น มันไม่คาวนะ
น้ำจิ้มหมดเป็นถ้วยแล้วครับนะ
มันไม่คาวเดียวนะ
มันไม่คาว
มันข้าวเดียวเบิร์ด <laughs> ข้าวเดียวเบิร์ด <laughs> นะเดี๋ยวรอกุ้งมันสลบสลายแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราย่างหัวกุ้งย่างตัวกุ้งครับ กินกันแบบโจ๊ะๆนะ หรือว่าก้อยกุ้งจะเอาเป็นคลิปหน้ายาย
ตามใจมาเลย
เดี๋ยวจะกินกุ้งแช่น้ำตากับกุ้งแช่น้ำปลากับข้าว
ลุงเด่นหาก้อยกุ้งบ่ไหวแล้ว
เราไม่ไหวจริงจะมาแกะกุ้งอีกคงไม่ไหวอ่ะมาเอาให้พี่คำหนึ่งเอาที่น้องฝ้ายหั่นเมื่อกี้เอาที่ผ่าครึ่งหน่อย แร่ง แล่หน่อยดิ
ได้แล้วไง
เอาแล่แล้วก็เอาวางมันสวยๆดิ
เอาไหม
ซาซิมิเหรอซูชิเหรอ
ชูชิกุ้งสด กินกับข้าวเหนียวนี่เป็น กุ้งแบบสดๆใสๆเลยนะ เวลากินก็น้ำจิ้มนี่นะ หั่นมาล่าให้หน่อย ชูชิครับอันนี้กินกับข้าวเลยเพราะว่าผมหิวมาก
กินกับส้มตำนี่แซ่บ
มันเป็นเวลาที่ ต้องกินข้าวละ
ก็สวย
เอาเด่น น้ำจิ้มราดให้ใครอ่ะ
น้ำจิ้มสูตรนี้ใช้ได้ครับ ใส่เกลือเยอะๆแทนน้ำปลา
อุ้ยตัวนี้ไข่ เต็มท้องเลย
ยากแก่ให้ตัวยากแก่ให้น้ำไข่เลยพี่น้องดู นี่แหละกินอย่างนี้นะ ให้มันหายหิวหน่อยก่อน หิวมากครับตอนนี้ ไม่คาวนะครับบอกไปเลย มาละครับ
ทำมาเอง
น้องเอ้ย
แต่ย้ายไป
แซ่บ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  ใจเย็นๆนะครับใครที่ชอบกินกุ้งเผารอแป๊บหนึ่ง กำลังเผาให้อยู่ครับลมแรงๆครับ นี่สำหรับคนที่ชอบกินเผาก็จัดแบบนี้ครับ พี่น้อง ไฟมันต้องไฟแรงๆอย่างนี้ครับย่างกุ้งนะกินกุ้งเผานี่ต้องเผาเองนะครับเผาร้อนๆอย่างนี้เลยนี่
ง่ายๆเหนียว
ไม่ไหม้นะครับกำลังใส่เพราะไฟมันแรงเนี่ย สุกแล้ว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  สุกแล้วสุกแล้วพี่น้องเอ้ย นะใครมากินข้าวก็มากินข้าวกับลุงเด่นครับกุ้งเผาเผากันใหม่ๆอย่างนี้เลยครับ เอาละครับนี่ เพิ่มความแซ่บความนัวหรือเกือบลืม พกวาซาบิมาจากบ้าน กินกับวาซาบิ กุ้งสดวาซาบินะจะกินหรือกุ้งย่างวาซาบิก็ได้ เป็นยังไงยายกินข้าววันนี้
แซ่บแซ่บค่ะแซ่บลุงเด่น
ใส่ซอสพอนสึเนี่ยอร่อย
มาลุงเด่นอ่ะ
สดๆเลยนะ
ว่าสิกินข้าวเลยไม่ได้กิน กินกุ้ง
จะป่นกุ้งก็ป่นไม่ทันแล้วเมื่อกี้วาซาบิครับ ใส่กับซอสพอนสึ
น้องขันก็เลยว่าจะกินข้าว
พี่น้องดูอ๋อวาซาบิครับดูวาซาบิล้วนๆเลยครับเนี่ยห้ามพุ่งนะ บอกใคร บอกตัวเองนี่แหละ ห้ามพุ่งนะ
กล้วยหนาไปทั้งพุ่น
โอ้นะ
เป็นไง
บ้าสบีก็บอกพริกขึ้นสมอง
พี่น้องเฮ้ยวาซาบิพิกกี้
เจ้าที่ใจเด้อมันสิขึ้นสมองเลยแสบเลยได้แบบโอ้ที่มันดุ
กินกับวาซาบิดูยายเอาหน้าพานุนะเอาแล้ว
เกาหัว
เอาแล้ว
โอ้มาไวเนาะ
ของพิกกี้
ไวครับแล้วก็จะรวดเอารวด
เป็นยังไงยายเอาเป็นยังไงจิ๋ว
ตายตายตายว่ามันจะรวด
อร่อยมากเนาะ
แม่อยู่มากซอสอันนี้มากกว่าซอสอัน
เพราะว่าพอหนังสือเนี่ยมันอร่อยบอกแล้ว
สมเนาะ
มันออกเปรี้ยวดีกินกับเนื้อก็อร่อยกินกับซีฟู้ดอร่อยดี
โล่งหัวเลยเนาะ
โล่งๆเลยล่ะแต่ว่าตรงนี้ท้องแน่นมากเลยนะกินกับวาซาบิลองกินดูครับ อร่อย
แซ่บตัวอย่างอันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บ
น้ำจิ้มเจ๊จิ๋วหมดแล้วนะวาซาบิโอ้ยายกินวาซาบิอีกแล้ว
มันโล่งหัวดีแต่ว่ามันแทงไปเร็ว
ครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กินแล้วก็เกา
กินแล้วก็เกาหัว <laughs> พี่น้องแซ่บๆครับครับใครที่ชอบกินหัวกุ้งก็เยิ้มๆหัวกุ้งแบบมันๆเลยนะครับ ดู เราเอาตัวมันไปตำไปก้อยนะครับ นี่ดูดูโอ้โหนี่ข้าวเหนียวนี่ครับจ้ำลงไปดู
ขายันเลยลุงเด่นเลยขับรถยังแต่ว่าเป็น
กินข้าวเสร็จก็ แก้คาว
ไอติม
นะแก้คาว
อะไรเย็น
นู่นเด่นสองอันแล้วนะกินสองอันเลยวันนี้ แก้ข่าว ตอนกินบอกไม่คาวไม่คาว <laughs> พอกินไป4 กิโลเริ่มจะขาวแล้วพี่น้อง
ข้าว
<laughs> เริ่มจะขาว <laughs> หมดเกลี้ยงกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะเคลียร์พื้นที่แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันครับ
เก็บที่เก็บทางให้สะอาด
อากาศเชียงรายตรงนี้หนาวเย็นนั่งกินข้าวอย่างนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับเดี๋ยวเราช่วยกันเก็บของแป๊บนึงเนาะแล้วก็จะเดินทางกันครับเดี๋ยวมีตลาดอาจจะพาแวะตลาดนี้หน่อยๆ
จ้ะ ค่ะ
ก่อนเข้าบ้านนะครับ
ค่ะ
รอติดตามครับ
ถ้าจะได้แวะคนเดียวนะลุงเด่น <laughs> ที่เหลือรับหมด
ตอนนี้ยายทุกคนบอกให้ปู ให้รถ camper van เป็นที่นอนไม่ต้องเอาที่นั่ง ขอหมอนคนละใบผ้าห่มคนละผืนเปิดแอร์เย็นๆก่อน
อืม อืม
จากนี่ไปบ้านก็ประมาณ60 โล
ค่ะ
รอติดตามครับ นะครับกินข้าวกินปลากันเสร็จก็จะเดินทางกันต่อครับนี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณ เจ้าของสถานที่ด้วยนะครับโอ้วันนี้ เย็นมากยายเนาะ
อากาศหนาว
อากาศหนาวต้องใส่เสื้อกันหนาวนะครับขนาดเวลาประมาณตอนนี้ 3:30 นะครับอากาศ
อากาศหนาวแต่ว่าก็
เย็นสบาย
กินกุ้งได้แซ่บ
หมดเลย4 กิโล
จ้ะ
เหลือน้อยเดียว
อากาศ
เหลือแต่ตอนนี้เตา เอาเตาแล้วกลับนะครับก็ทำความสะอาดเรียบร้อยก็เดินทางกลับบ้านกันครับเดี๋ยวถ้ามีตลาดก็จะแวะกันต่อนิดๆหน่อยๆนะ คนอื่นเขาอาจจะไม่แวะกันนะเขาอาจจะนอนกันนะครับ <laughs> ยายบอกปูที่นอนเลยมันขากลับ
กินอิ่มหนังตากะย้อนแล้ว
นี่ไปดูรถ camper van เรา
ตาย้อน
เดี๋ยวขนของใส่ก็ รถบ้านเคลื่อนที่ครับนะทำกับข้าวกับปลากันได้สบายๆ ก่อนเดินทางครับ โอ้ เป็นไงย่า
มันไม่ work เลยอ่ะ
อิ่มไหมย่า
อิ่มอิ่มแน่น
อิ่มแน่ <laughs> กัดเลยนะ
กัดเลย
เดี๋ยวอาจจะปูที่นอนนะใครอยากจะอย่างนี้ก็พับมันเป็นที่นอนจะได้นอนกันสบายเลย เอนกันไปได้นะครับ ไปเก็บข้าวเก็บของบ้านเมืองแล้วก็จะเดินทาง
เออ ย่องลงรถเลย กินอิ่มคักบ่ลูก
ปิดได้ไหมปิดได้ไหม
ได้ได้
เหลือขยะอยู่ถุงหนึ่งอ่ะเหลือถุงอะไรนะ
ถุงขยะ
เอากลับบ้านเลยเอาใส่ข้างหน้าก็ได้
ย้อนไป
ไป กลับบ้านกันแล้วพี่น้อง3 โมงกว่าครับ ถ้าเวลาพอทันนี้ก็เดี๋ยวจะไปต่อกันอยู่นะครับนะวันนี้ก็ ครัวลุงเด่นสัญจรครับมาหากินข้าวกินปลาแบบนี้นะครับพี่น้องขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อเลยครับ
มีคนโทรศัพท์บ่มี
ไปนะครับ ครัวลุงเด่นสัญจร ไปก็
ไป
กลับบ้านกันแล้วนะครับพี่น้องมากินข้าวพายายทันกับพาย่ามากินข้าวนอกบ้าน
<laughs>
อาหารอร่อย
แซ่บจ้ะ
เบอร์ แต่ละคนเถอะนะ
อิ่มจน
เหยียดกายแล้วเลย
โอ้ย่านอนแล้วครับ
ดู ดูตาดูตา
ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งของการมากินข้าวนอกบ้านนะครับไปแล้วนะครับสำหรับ
เหยียดตายแล้วล่ะ
EP นี้ก็เดี๋ยวเดินทางไปถ้าเจอตลาดอะไรที่มันดูน่าแวะก็อาจจะถ่ายคลิปเป็นเพื่อนได้เห็นกันนะครับหรือว่าไปติดตามในเพจลุงเด่นได้นะครับเพจใน Facebook นะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปเดินทางกัน
อย่าดิความอ่อนๆพอกินแล้ว แต่
ไปแล้วพี่น้อง
นะคะ
อีโนคนละซองน่าจะดีเนาะ
มียาแก้โรคกระเพาะอยู่ได้กินบ่
โอ้ยบอ
ไม่ได้เป็นโรคกระเพาะนะครับเป็นโรคอิ่มมาก
ไปหาซื้อยาลดกรดแล้วเป็นกระป๋องอะไรป๊อกชี
ไปแล้วครับพี่น้องไปนะครับเดินทางกันต่อนะครับไปแล้วจ้ะเจอกันใหม่
จ้าสวัสดีค่ะ
EP หน้าครับเดี๋ยวถอยละ